ข้ามสู่วันที่สองแล้วเรายังอยู่ที่เมลเบิร์น ต้องลองรถให้แน่ใจก่อน มาดูกันค่ะว่าที่เลือกเพราะอะไร
นี่ก็เป็นที่จอดรถเมล์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรากำลังจะมารับฟังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนะคะ วันนี้ Dekkasian ก็ขอทราบสุดท้ายแล้ว คุณได้รถอะไรกลับมาบ้าน
เหมือนเหมือนแบบโดนแกล้งผมก็เลยว่าอากาศก็หนาวมาก ผมก็เลยเดินออกมาจาก station มาอยู่แถวป้ายรถเมล์ตอนนี้มันก็ยังไม่มี shop ไหนเปิด แล้วมันเป็นแบบเป็น shop อุตสาหกรรมหมดเลย ซึ่งมันปิดหมดแล้วล่ะ แล้วก็รอเวลาที่เจ้าของรถอ่ะเขาจะตอบกลับมา ผมรอได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะเขาก็เขาก็เทคกลับมาหกโมงสี่สิบ
โอเคค่ะ พร้อมฟังแล้วค่ะ
เขาบอกว่าโอ้เขาบอกว่าขอโทษทีเพิ่งตื่นเพิ่งได้อ่าน แต่ว่าคงไม่สามารถไปได้ตอนนี้ เพราะว่าเอ่อเคยบอกแล้วว่าต้องใช้เวลาเดินทาง ใช้เวลาอีกสองชั่วโมงเขาบอกว่าขอเวลาอีกสองชั่วโมงทีนี้
คันแรกที่นัดนี่คันอะไรคะ
คันแรกที่นัดเนี่ยมันเป็นมิตซูบิชิเอ่อ FTO
อ๋อ คือคันสีดำที่ที่เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้แล้วเนาะ
ใช่นี้
ทำไมถึงเลือกไปดูคันนี้ก่อนคะ
เพราะว่าคันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีไม่เยอะ เครื่องยนต์มันแปลกคือมันเป็นสองสูบไอ้หกสูบแต่สองลิตร ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นหกสูบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสามลิตร หรือไม่ก็ สามจุดห้า ลิตรอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยญี่ปุ่นเขาออกแบบมาแปลกอันเนี้ย
คือน้อยเนี่ยคือพี่ชอบรถที่มันเขาเรียกอะไร หายากอย่างนี้เหรอคะ
อ่าก็ในในในก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยว่าเออชอบรถที่มันหายากแล้วก็แต่จริงๆแล้วในส่วนที่ว่าทำไมถึงชอบรถคันนี้เพราะว่าเคยเห็นเคยเห็นตอนมันออกมาใหม่ๆปีหนึ่งเก้าเก้าสี่พอมันออกมาแล้วมิตซูบิชิเขาโฆษณาเนี่ยเห็นปั๊บเนี่ยมันเหมือนรถอวกาศนะมันดูเหมือนรถการ์ตูนอนาคตอะไรเงี้ยไอ้คันเนี้ย FTO เนี่ยที่เนี่ยมันไม่ได้ฮิตเลยบอกตรงไม่ได้คิดมันมีกลุ่มคนเล็กๆที่เล่นเท่านั้นเองอ่ะก็เลยไปลองรถกลับมาผมก็ผมแปลกใจมากเลยมันขับดีมากเอ่อได้อันนี้รถก็มาแล้วนะครับก็รถมาส่งที่ตรง ก็ เมื่อกี้เราก็ เช็ครถกันไปแล้ว ระบบไฟอะไรข้างในก็ทำงานหมด เครื่องยนต์ก็วิ่งดี เมื่อกี้ก็ไป ลองวิ่งมา ยางใหม่ ล้อใหม่แล้วก็เบรกใหม่ หม้อน้ำ เดี๋ยวเราค่อยดูทีหลัง
แสดงว่าเขาดูแลเอาไว้ใช่ไหมหรือยัง
ใช่ผมแปลกใจมากว่า ในในภาพที่เขาลงขายรถเนี่ย รถมันดูโทรมผมก็ทำใจนิดนึงนะครับว่ามันคงไปแล้วมันคงจะคงสภาพไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืม ผมเลยมีเลือกทางเลือกไว้อีกคันหนึ่งก็คือคันสีสีฟ้า อะไรอะไรมันมันมันทำงานหมดเลยระบบไฟเครื่องยนต์วิ่งเกียร์กระชับ เอ่อเขาซื้อสายเคเบิลมาให้อันนึง
ตอนที่พี่ลองเนี่ยที่พี่บอกเซอร์ไพรส์ว่ามันแบบดีอย่างเงี้ยมันอะไรเช่นเช่นประสบการณ์ในการลองรถคันนี้
ความการขับเคลื่อนของรถมันเนี่ยแปลก คือรถมันเนี่ยค่อนข้างจะตีนต้นมากๆเลยคือคุณต้องเร่ง เร่งต้องเร่งแล้วแบบคือต้องไปแบบปู๊ดอ่าปู๊ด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 เลยแล้วมันมันสนุกมากมันขับมันเป็นรถที่ขับสนุกมาก นี่ก็จะเป็น เอ่อ permit ใช้ได้ยี่สิบแปดวัน มันไม่ให้ลากเกียร์คันนี้มันจะให้คุณแบบไปอย่างเดียวเลยแล้วก็ปู๊ดไป
คือรอบมันขึ้นเร็วมาก
ใช่มันเหยียบพาดพาดพาดเลย
เป็นเพราะเครื่อง วี หก ด้วยปะ
ใช่ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เครื่อง วี หก แล้วก็สองลิตรมันคือ combination ที่แปลกๆเนี่ยมันเลยต้องขับ มันเลยต้องขับด้วยจังหวะแบบนี้ อืมนี่เราไปแวะซื้อที่ล็อกมาครับ แล้วก็เอามาใส่แล้ว รุ่นนี้ก็ถูกกว่ารุ่นสีแดงนั่นครึ่งหนึ่งเลยครับ พอดีมันเหลืออยู่อันเดียว คว้าเลย ก็พอระงับ พอจะดูระงับการโจรกรรมรถได้บ้าง ครับ นี่
คือถูกใจปะ
ใช่ อันนี้คือจังหวะผมเลย ผมบอกเลยว่า เอ่อขับรถมาก็เยอะนะ บอกเอ๊ะทำไมมัน มัน มันยังไม่ใช่อ่ะ ผมก็เลย ผมก็เลยประทับใจคันนี้มากว่า อันเนี้ยมันคือจังหวะของการขับแบบผมเลย พอมัน shift เกียร์ขึ้นไปเนี่ย มันคือไป มันเลยทำให้เราสนุก ใช่ใช่แล้วเจ้าของเขาก็น่ารักมากคือทำพวกเขาเรียกว่าเป็นใบอนุญาตขับ ระหว่างที่รถคันนี้มันไม่ได้ถูกลงทะเบียนไว้หมดเลย ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเราจะเอารถหรือไม่เอารถ แต่ว่าเขาก็ไปเสียตังค์
อ๋อ
ทำไว้ให้เราเลย
คือเอกสารตัวนี้จะช่วยให้พี่อะขับข้ามรัฐสามรัฐได้ว่างั้น
ทำไว้ให้เราเลย อ่าใช่ เขาก็ยังบอกผมว่าเขาตกใจว่าผมมาไกลขนาดนั้นเนี่ย บอกว่าโอ้โหผมต้องชอบรถรุ่นนี้มากๆก็เป็นเข้ามาถึงที่พัก ห้อง รถจอดนี้ก่อนชั่วคราวเดี๋ยวจะไปเช็คอินก่อนนะครับ ซื้อของอะไรมาเรียบร้อยแล้วเต็มรถเดี๋ยวลงไป นั่นอยู่ ตรงนี้ตรงข้ามนั่นอ่า Monash University อันนี้ก็ถนนเอ่อเวลลิงตันลงไป <coughs> อันนี้ถนนนี้ก็ <coughs> เป็นซอยถนนคู่ขนานกันถ้าเราเคยอยู่ตรงนี้ อ๋อมันเหมือนคนจีนซื้อไปหมด เอ๊ College Park นี่ เบอร์เจ็ดสิบครับจำได้ บ้านหลังริมสุดนู่นเลย เบอร์หก ยังเหมือนเดิม เอ่อเมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ชื่อนี้เอทรอน มีล้างรถมี service มันก็วิ่งทะลุได้ ก่อนก็เดินมาซื้อของบ่อย
ตอนหน้าเราจะมาฟังการผจญภัยของพี่สามรัฐนี่ เดี๋ยวมันผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ในระยะทาง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรกว่าๆเนี่ย มันน่าตื่นเต้นแค่ไหนกับสิ่งที่บางที่อ่ะเราก็ไม่คุ้นชิน งั้นเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ